ครับผมสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับกับชาเดอร์ออนไลน์ครับ เดี๋ยวผมมีสินค้าอีกตัวมาแนะนำเพื่อนๆกันนะครับผม สำหรับ สายรีวิวสินค้าครับตัวนี้ต้องมีนะครับ นั่นคือ แต่ว่าก่อนอื่นผมก็ดูการแพ็คของก่อนนะครับโอเคครับมีที่การ กระแทกให้ครับนี่ครับออกมาแล้วครับ สายรีวิวครับผมต้องมีแล้วครับ ขาตั้งกล้องรีวิวสินค้าครับตัวนี้ราคาหลักร้อยครับเพื่อนๆครับคนไหนสนใจก็ฝากกด ดูได้เลยนะครับข้างในครับ นี่ครับมีอุปกรณ์มีไฟมีขาตั้งครับมีที่หนีบโทรศัพท์ครับ ยกเว้นอะแดปเตอร์ครับตัวนี้จะไม่มีอะแดปเตอร์ให้ครับเดี๋ยวเราก็ใช้อะแดปเตอร์ของ ที่ชาร์จแบตมือถือของเรานะครับใช้ได้เลยครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะมาลองชั่งน้ำหนักของฐานดูก่อนนะครับว่า น้ำหนักของฐานจะ หนักไหมครับเพราะว่าตัวนี้สำคัญครับเพราะว่ามันถ้ามันไม่หนักหรือไม่แข็งแรงมันทำให้ตัว มันล้มได้ครับเดี๋ยวตัวนี้ผมจะชั่งดูครับตัวนี้ ว่าจะน้ำหนักดีไหมครับ นี่ครับชั่งออกมาแล้วได้737กรัมนะครับ โอเคครับเกือบกิโลครับตัวนี้ นี่ครับเดี๋ยวเราทดลองเลยนะครับผมประกอบได้เลยครับนี่ครับออกมาแล้วครับ พร้อมไฟ ที่ยึดเรียบร้อยครับผมแข็งแรงครับตัวนี้ไม่ล้มแน่นอนครับรับประกันได้ครับนี่ครับผมลองโทรศัพท์ครับ นี่ครับไม่ล้มแน่นอนครับใช้ได้เลยครับ นี่ครับอะแดปเตอร์ก็อะแดปเตอร์มือถือครับผมใช้ได้เลยครับนี่ครับลองไฟให้ดูครับ มี3 step ครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ